ร้านรวงจำหน่าย sungkaphan และพระพุทธรูป เป็นรูปแบบการค้าที่มีอยู่มากมายย่านเสาชิงช้า โดยเฉพาะตลอดสองฝากฝั่งถนนบำรุงเมือง บางร้านเป็นทั้งแหล่งผลิตและจำหน่าย แต่ส่วนใหญ่จะรับมาจากย่านอื่น เช่น บาทบุจากบ้านบาท สายรัดประคตจากบ้านสาย ทองคำเปลวจากถนนตีทอง ธูปหอมจากถนนมหาชัย หรือพระพุทธรูปที่เห็นนี้ก็มาจากหลายแหล่ง รวมทั้งบ้านช่างหล่อที่มีการติดต่อค้าขายกันมาอย่างยาวนาน และที่บ้านช่างหล่อในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นนั้น ก็มีการหล่อประติมากรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือการหล่อพระพุทธรูปหลายขั้นตอนคือ
การขึ้นหุ่นพระพุทธรูป โดยใช้ดินเหนียวผสมทรายกับแกลบ ปั้นให้มีขนาดย่อมกว่าที่ต้องการเล็กน้อย นำไปเข้าขี้ผึ้งหรือติดขี้ผึ้งให้ทั่วหุ่น โดยให้มีขนาดเท่ากับพระพุทธรูปเมื่อหล่อเสร็จแล้ว จากนั้นจึงเกลาหรือตกแต่งหุ่นขี้ผึ้งให้มีรายละเอียดตามต้องการ ทาดินนวลคือดินเหนียวเนื้อละเอียดผสมขี้วัวร่อนผสมน้ำให้ทั่วหลายๆครั้ง เมื่อแห้งแล้วจึงพอกทับด้วยดินเหนียวผสมทรายและแกลบอีกชั้นหนึ่ง ขั้นตอนสุดท้ายของการขึ้นรูปคือการทำรูปากจอก จากนั้นเป็นการหล่อ นำหุ่นดินไปเข้าเบ้า แล้วสุมไฟเพื่อให้ความร้อนสำรอกขี้ผึ้งภายในออกทางรูปากจอก เกิดเป็นโพรงว่างภายใน พร้อมกันนั้น ช่างหล่ออีกกลุ่มจะหลอมโลหะเตรียมไว้ เพื่อนำมาเทลงรูปากจอกที่ขี้ผึ้งไหลออกไปหมดแล้ว
ขั้นตอนในการหลอมโลหะก็คงจะต้องมีการตั้งเบ้าให้อยู่ในลักษณะที่เหมาะสมที่สุด จากนั้นเนี่ยมีการเติมความร้อนให้สม่ำเสมอจนกระทั่งได้ที่ เมื่อมีการเติมโลหะลงไปแล้วนะครับ ก็จะต้องมีการกวนโลหะที่เริ่มหลอมละลายและกำลังละลายอยู่ให้เข้ากัน ในระหว่างที่โลหะนั้นกำลังหลอมละลาย จะต้องมีการตักขี้ทองหรือขี้โลหะออกทิ้งด้วย เพื่อไม่ให้เกิดการแข็งตัว ถ้าเผื่อไม่ทำเช่นนี้ จะเกิดการแข็งตัวของโลหะในเบ้า เรียกกันว่าทองนั่งเบ้า
กว่าจะสำเร็จเสร็จสิ้นเป็นพระพุทธรูปองค์หนึ่งนั้น ยังมีรายละเอียดปลีกย่อยอีกมากมาย เมื่อเทียบกับ sungkaphan และสิ่งของเครื่องใช้ในศาสนพิธีอื่นๆ อาจกล่าวได้ว่าเป็นหัตถกรรมที่มีขั้นตอนซับซ้อนมากที่สุด และใช้เวลานานที่สุดอีกด้วย
ทุกวันนี้ขณะที่บ้านช่างหล่อและย่านหัตถกรรมที่เกี่ยวกับศาสนาส่วนใหญ่ จะเหลือแต่เพียงชื่อของย่าน หากแต่ย่าน sungkaphan บริเวณเสาชิงช้า ยังคงดำรงความเป็นย่านศาสนพาณิชย์ที่ใหญ่และสำคัญที่สุดของเกาะรัตนโกสินทร์